เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 11,230 บาทนะครับ จะได้รับบบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเราเอาตัวเลขนี้มาจากไหนนะครับ วิธีการหาแต่ละท่านเนี่ยจะมีตัวเลขที่อาจจะแตกต่างกันนะครับ หรือเหมือนกันก็ได้นะ โดย 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยก็คือเอา 60 เดือนสุดท้ายก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะครับ มา 60 เดือนมาบวกกันแล้วหารด้วย 60 นั่นแหละคือ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ ซึ่งหลายท่านอาจจะไม่รู้นะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยยังคงทำงานอยู่ แล้วก็คงคาดว่าจะทำไปเรื่อยๆนะครับ หลายๆปีก็เลยไม่รู้ว่า 60 เดือนสุดท้ายประมาณเท่าไหร่ แต่เราสามารถประมาณการได้นะครับ โดยเอาจากฐานปัจจุบันก็ได้นะครับ มาลองคำนวณดูคร่าวๆนะครับ โดยฐานเงินสมทบสูงสุดไม่เกิน 15,000 นั่นเงินชราภาพนะครับ เริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้รับสิทธิ์นะครับจะรับกรณีชราภาพต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปนะครับ ก็เท่ากับ 24 ปีนั่นเองนะครับที่จะ นำมาคำนวณนะครับณปัจจุบันมันประมาณ 24 นะครับ อนาคตก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นั่นเอง เงินบำนาญชราภาพเมื่อเราจ่ายครบ 180 เดือน เราจะได้เป็นบำนาญชราภาพนะครับทันที ซึ่งจะได้20%ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบ ก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงจ่ายมากกว่า 180 เดือนปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีก1.5% ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือนยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ เท่ากับ ตัวอย่างที่1นะครับ มาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างที่1เงินส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 35 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 11,230 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 35 ปีลบ 15 เท่ากับ 20 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 30% ที่ได้เพิ่มเป็น 50% 50% ของ 11,230 บาทนะครับ เท่ากับ 5,615 บาท เป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 30 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 11,230 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 30 ปีลบ 15 เท่ากับ 15 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 22.5% ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น 42.5% 42.5% ของ 11,230 บาทนะครับเท่ากับ 4,773 บาทเป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิตส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 25 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 11,230 บาทส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 25 ปีลบ 15 เท่ากับ 10 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15% ที่จะได้เพิ่มนะครับ 20% เดิมบวก 15% ที่ได้เพิ่มนะครับเป็น 35% 35% ของ 11,230 บาทนะครับเท่ากับ 3,931 บาทเป็นเงินบำนาญที่จะคุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 20 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 11,230 บาทส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 20 ปีลบ 15 เท่ากับ 5 ปีส่วนเกินสูตรคำนวณ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 7.5% ที่ได้เพิ่มเป็น 27.5% 27.5% ของ 11,230 บาทนะครับเท่ากับ 3,088 บาทเป็นเงินบำนาญที่ใจคุณตลอดชีวิตนั่นเองส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 15 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 11,230 บาท 20 ปี 20% ของ 11,230 บาทเท่ากับ 2,246 บาทเป็นเงินบำนาญที่ใจคุณตลอดชีวิตนะครับตัวเลขตัวนี้ เรามาดูตารางตัวนี้บ้างนะครับ ตารางตัวนี้จะบอกว่าจำนวนปีที่ส่งเงินสมทบประกันสังคมนะครับกับเงินบำนาญที่จะได้รับด้วยฐานเงินสมทบเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย 11,230 บาทส่ง 35 ปีได้ 5,615 บาทส่ง 34 ปีได้ 5,447 บาทส่ง 33 ปีได้ 5,278 บาทส่ง 32 ปีได้ 5,110 บาทนั่นเองนะครับก็คือจะตารางจะเป็นอย่างนี้โดยดูนะโดยนับเนี่ยนับจากวันที่เริ่มต้นมีการเก็บเงินสมทบ นะครับกรณีเก็บเงินสมทบกรณีชราภาพก็คือ 31 ธันวาคม 2541 นับ2541 เป็นต้นไปเริ่มจากนั้นนะครับเริ่มจากงวดนั้นนะอันนี้ผมเป็นการคาดการณ์ว่าอนาคตเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้รับถึง 35 ปีถ้าใครส่งถึงนะครับส่ง 34 ปีอย่างเงี้ยนะครับลองดูกันก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับเรื่องนะที่จะเตือนก็คือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมี รายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วถ้ามันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเรา ทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ้าง นู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม